อันที่มานั่งสับลาบอยู่นี่บ่แม่นว่าเกิดมาแล้วเป็นแม่หญิง แม่หญิงมาตลอดเด้ส่วนมากมักจะเป็นผู้ชายมาก่อนที่ได้มาปฏิบัติธรรม เป็นผู้ชายมาก่อนเคยบวชแล้วจึงมีเชื่อในจิตในใจเกิดมาเป็นผู้หญิงอยากปฏิบัติธรรมเป็นหยังจึงได้เกิดเป็นแม่หญิง เล่นเมียเขาเจ้า ข้าวเพิ่นเป็นผู้ชาย เพิ่นบวชเป็นทิศเป็นจานสึกมาแล้วหูแล้วตาวพะโล มิจฉาทาละปรกกรรมล่วงเกินภรรยาคนอื่นบาปหลายหลายผู้ใดนั่งสำลาบอยู่นี่พวกพ่อใหญ่แม่พ่อใหญ่นี่แล้วล่ะเอาแน่อยู่แต่ข้าวยังหนุ่ม ขันผู้ใดเคยก็ตั้งทาใหม่ปฏิบัติธรรมให้นักตักน้ำจาวเกลือให้มันจาง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บางคนทำบาปเพียงนิดหน่อยก็ตกนรก บางคนภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนเกลือในภาชนะน้ำน้อยกับภาชนะน้ำมากเมื่อเอาเกลือใส่ลงไปในภาชนะที่มีน้ำน้อยๆน้ำย่อมเค็มมากเมื่อเอาเกลือใส่ลงไปในภาชนะน้ำมากแก้วหนึ่งนี่กับซ้อนหนึ่งสิเข้มหลาย คันเกลือซ้อนหนึ่งเอาไปใส่ในถังแดงโอ่งมังกรน่ะน้ำก็บ่เข้มน้ำเพราะน้ำมันมากบุคคลทำชั่วเพียงนิดหน่อยก็ตกนรกเพราะเขาไม่ได้ทำดีไว้มากเขาไม่มีคุณงามความดีอะไรเลย เปรียบเหมือนบุคคลมีทรัพย์น้อยไปลักแพะลักแกะเขาก็ติดคุก บ่มีเงินพอบาท ไปลักเพิ่นเธอเดียวถือจับเข้าคุกลัก ไก่ตัวเดียวเขาก็จับเข้าคุก บ่ว่าแต่ลักคุ้ยทีนี้คนมีทรัพย์มากมีเงินเป็นล้านโอ้ยหาบ่ได้เอาของหมอหนีซะเถาะว่าซั่น เอางัวเขามาขากินเขาไปฟ้องเจ้าฟ้องนายเจ้านายปรับตีราคาเท่าใดตัวหนึ่ง สิเข้าคุกปรับแน่เท่าใดปรับ 50,000 เอาไปเลย 100,000 เงินข่อยบ่อึดบ่ไปเข้าคุกน้ำหัวเจ้าเลย พระพุทธเจ้าว่าเหมือนคนมีทรัพย์น้อยเพียงแต่ไปลักแพะลักแกะก็ถูกพระราชาจับลงโทษทำกรรมกร บุคคลผู้มีทรัพย์มากแม้จะถือเอาทรัพย์ของคนอื่นมาจำนวนมากเมื่อถูกพระราชาจับได้ไล่ทันเขามีสินไหมเขามีสินปรับให้จำนวนมากเขาไม่ไปติดโทษลงกรรมกรเหมือนกันกับบุคคลผู้ที่ได้สั่งสมคุณงามความดีเมื่อรู้ว่าตนเองทำกรรมชั่วไว้จงสร้างแต่กรรมดีมากๆเพื่อละลายความชั่วนั้นให้เจือจางคือกันกับเฮามีน้ำเข้มๆอยู่ในอูในแอ่งแอ่งมีน้ำอยู่ครึ่งหนึ่งแล้วเอาเกลือใส่มันเข้มเฮาบ่อยากให้มันเข้มเฮาก็ตักน้ำใส่ให้มันเต็ม มันก็จางกรรมก็เหมือนกันผู้ใดเคยสร้างกรรมสร้างบาปไว้หลายให้เฝ้าเหตุคุณงามความดีหลายๆเพื่อจะละลายกรรมจากหนักให้มันเป็นเบาจากเบาให้มันหมดไป ผู้ชายที่นอกอกนอกใจเมียเจ้าของไปลวงล่ำกำเกินเมียชาวบ้านตายไปแล้วตกนรกซะก่อน เมื่อจากนรกขึ้นมาแล้วก็สิมาทรมานเป็นสัตว์เป็นสัตว์ในป่าก็จะถูกตอนเป็นลิงก็สิถือลิงหัวหน้าฝูงกัดเกิดมา3-4 หมอมันกัดถิ่มกัดอวัยวะเพศตัวผู้ออกกลายเป็นลิงหมันเกิดมาเป็นงัวเป็นควายเขาทับหำเขาตอน เปกเปกเปกตรงนั้นมีแต่พวกลวงเกินพวกเนี่ยเขาเจ้า พ้นจากนั้นก็มาเกิดเป็นกระเทย กระเทยซะก่อนได้บาทนี่จึงจะมาหอนไม่ยิ่ง เป็นความอาภัพมากกระเทย ศาสนานี่เพิ่นบ่ให้กระเทยบวชเลยเด้ เพราะกระเทยนี่สู่ไม่ยิ่งบ่ได้ให้มาปฏิบัติธรรมกับปฏิบัติบ่ได้คือเฮานี่ให้กระเทยมานั่งสมาธิอยู่ปานนี่ไปแล้วแต่เหิงเทยนี่เป็นคนอาภัพเวลาไปบวชอุปัชฌาย์ก็ถามคันโดสิว่าซั่นเจ้าเป็นกระเทยบ่ว่าซั่นคันแปล เขาเจ้าก็บ่ฮู้จักซ้ำโตอุปัชฌาย์หั่นละบอกเองนัตถิพันเตแม่เพิ่นว่าแปลว่าบ่มีเขาหน่อยบ่ได้เป็นดอกว่าซั่นบวชแล้วบ่เป็นตะเอิ้นเนี่ยพอซั่นเป็นตะเอิ้นเนี่ยแม่พุ่นไปเป็นหมู่สับลาบสับลาบได้เพิ่นนั่นบ่หนีแล้ว อันนี้ก็บาปที่มาเกิดเป็นกระเทยนี่บาปเมื่อจากกระเทยแล้วจึงจะได้เป็นแม่ยิ่ง เมื่อเกิดเป็นผู้หญิงแล้วเนี่ยบุคคลที่เคยสั่งสมคุณงามความดีไว้แต่ก่อน คุณงามความดีนั้นค่อยชื่นขึ้นมางอกงามขึ้นมามีครูบาอาจารย์มีผู้ใดเอิ่นผู้ใดส่วนในทางดีไปโลดซุ่มนี่เคยเป็นผู้ชายเบิดเลยในนางสลาดเลยเพิ่นทำบาปมาก่อนที่แต่ก่อนบาดนี้อย่าพากันเฮ็ดอีกเด้ทีนี้ผู้หญิงใดอยากเป็นผู้ชายพระพุทธเจ้าว่าผู้หญิงอยากเป็นผู้ชายเนี่ยบ่ยาก อยากเป็นอยู่บ่คือนางสลาดเนี่ยแต่บ่อยากก็บ่บอกซ้ำหรือว่าเป็นแม่หญิงเนี่ยมันดี เป็นผู้หญิงนี่มันทุกข์ไม่ไงเอ้ยพระพุทธเจ้าว่าผู้หญิงทุกข์5ประการผู้ชายไม่เคยพบ ทุกข์เอาแต่ใจผู้อื่นตั้งแต่เกิด แต่น้อยก็เสื้อพ่อเสื้อแม่คันคือแต่ก่อนอยากไปเด้แม่เอ้ยบุญบันนั่นอีพ่อเอ้ยขอไปอย่าไปเด้ว่าอะไรให้ฟังความฟังแต่ก่อนนั่นเสื้อพ่อเสื้อแม่คันว่าเพื่อนไปเอาบุญนั่งอยู่กลางผู้เฒ่าคนผู้บ่าวงามๆมาอยากคุยเด้ แต่โตเป็นแม่ยิ่งเจียมเนื้อเจียมตัวสมัยก่อนเด้ บ่ได้บอกสมัยนี้ หลังจากนั้นไปอยู่น้ำผัวแต่งงานใหม่ๆเป็นลูกไผ่เพิ่นนั่นโอ้ยจะแม่นยากเอาใจปู่เอาใจย่าเอาใจผัว นั่งบ่เป็นสุขเฮ็ดอันนั้นอันนี้คอกแค่แค่ปัดบนหันเมียนบนหนีมานั่งปั๊บเลี้ยวบนหันคือบ่ดีลุกขึ้นพระพุทธเจ้าว่ามาตุคามเธอไปอยู่ในตระกูลสามีตั้งแต่น้อยเธอต้องเป็นผู้ปรนนิบัติบำเรอเอาใจพ่อผัวแม่ผัว เอาใจสามีของเธอเธอไม่มีความสุขใจดอกเธอต้องข่มใจตลอดเหตุจังใดก็ย่านเพิ่นว่าบ่ดีเจียมโตไว้แนวโตเป็นไผ่เพิ่นตื่นก่อนนอนน้ำหลังเมียนนั่นเมียนนี่พิษแน่จังหน่อยเพิ่นจม แม่ยานั่นแห่งจมเก่งบาดนี่เหตุจังใดผู้หญิงนี่ต้องขมขื่นฝืนใจมาตั้งแต่น้อย จังน้อยผัดเป็นทุกข์อีกเป็นประจำเดือนนี่ก็ทุกข์นั่งสำราบอยู่นี่บ่เคยเป็นประจำเดือนจักเทื่อนี่ทางหลังนี่บ่ฮู้จักว่าประจำเดือนมันทุกข์ส่ำใด ร่างกายเปลี่ยนไปใจก็เปลี่ยนแปลงมื้อนี้ซืนบานเว้านัวหัวมวนเว้าน้ำผัวเว้าน้ำปูน้ำยามื้ออื่นมาเราอึ้งตึงเราไข่ทั้งในไผบ่หูหอมปัวเป็นประจำเดือนจิตใจก็เปลี่ยนแปลงจะร่าเริงก็ไม่ได้บางทีก็โรคอื่นแทรกเข้าไป ผัวบ่ฮู้จักหายเติมอีกเจ้าไปกินอีหยังมามื้อนี้ว่าซั่น คือไปเฮ็ดหน้าอึ้งตึงปานหมอบ่สางแถว่าซั่นแม่ยาพ่อปู่กับผัดเว้าคือกันเติมอีกจักมันเป็นหยังดอกมื้อนี้มันไปกินอีหยังมา เธอขมขื่นตลอดเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้ามักจะสอนสมัยก่อนเขาแต่งงานกันนะเขาบ่ได้เอาหมอมาสวดขวนจังสิเด้อ มาเมนสีสีสิทีพระพรบวรเวลาวิเศษสิติเลดำเดโซหากวากแต่ภาคควรพร้อมพระพุทธสวดสมัยพระพุทธเจ้าเขาแต่งงานกันผู้ที่อยู่ในศีลในธรรมพูนเขาไปให้พระพุทธเจ้าผลสอนอย่างอุคหะเศรษฐีอย่างเสสิแต่งงานลูกสาวลูกชายอย่างเสนิมนต์พระพุทธเจ้ามาฉันบ้านให้สอนลูกสอนหลานเพิ่นสอนผู้สิไปเป็นผัวเพิ่นก็สอนอย่าไปหายเมียเด้เจ้าเบิ่งดีๆหลังมือเขาดีหลังมือเขาเป็นประจำเดือนเจ้าบ่จักหน้าตาเขาบูดบึ้งเขาเปลี่ยนไปเขาไข่ทั้งในเจ้าต้องหูจักเด้เจ้าเป็นผู้ชายเจ้าบ่หูจักเอาแต่ใจเจ้าของมันบ่ดีอีดูตนศาสตร์กันอยู่น้ำกันมือดีมือชั่วเพิ่นหูจักเพิ่นเว้าจอกหลอกแจกแหลกพระพุทธเจ้าเพราะนั้นเมื่อเธอเป็นประจำเดือนเธอก็มีความทุกข์อยู่ภายในนั่งจังไดก็บ่ดียืนจังไดก็บ่ดีต่อมาผู้หญิงมีความทุกข์อีกเมื่อตั้งครรภ์สมมุตินี่ก็บ่เคยเป็นอีกแล้วเป็นจังไดแม่ม่านพ่อม่านสิกินสิไปสิมาลำบากล่มก็สิตายลูกอยู่ในท้องฆ่าตายผู้ที่ตั้งครรภ์เหมือนทหารอยู่ในแนวรบพระพุทธเจ้าว่าตายได้คู่ย่ำท้องเป้าท้องแปนล่มลงบ่เป็นอย่างอันท้องใหญ่เอเปเอเปล่มลงมีโอกาสตายได้ง่ายนอนคว่ำก็ไม่สบายนอนง่ายก็ลำบากสิกินเผ็ดกินเข้มก็ยากน้ำโลกในห้องซ้ำว่าน้ำตั้งท้องปัญญางเนี่ยแปลกๆขึ้นมาอีกบัดผัวบ่หูปูบ่หูยาบ่หูหายตืมสั่งน้ำอยู่ดีๆไปแห่นกินขี้ดินผลจะเพิ่นไปคือแสบเดียวไดขี้ดินมันบ่แม่นเล่าอยากกินอันอยู่ในท้องผลผ้าอยากนั่นผู้ลางคนอยากหายกว่านั้นอยากกินซ้อยแซ่บอยากกินซกเหล็กลูกผีเพศสิมาเกิดนำแนวบ่อยากก็เกิดจากลูกอีตาซี่คกชูชกน่ะอยู่ในท้องแม่น่ะเฮ็ดให้แม่อยากกินลาบสั่งบางทีอันคนบ่คือบ้านคือเมืองแม่จ้อยบอกแต่ผัวอยากกินลาบซ่ากินแนวใดก็บ่แซ่บผัวต้องไปล่าสั่งตาชีคกพ่อชูชกไปล่าสั่งมาลาบให้เมียกินบ่ทันได้กินซ้ำสร้างเหยียบตายก่อนบาด เกิดมาอาภัพบังโดย้อนลูกอยู่ในท้องหันไปให้พ่อถือสร้างเหยียบตายแม่เกิดมาก็ตายอีกเจ้าเบ่งสู้ศกพ้นจากท้องแม่ก็ตายตาสวดตาดูนตายอยู่นั้น มาตัวคามย่อมเป็นทุกข์มากเมื่อตั้งครรภ์บุรุษไม่รู้จักเลยมาตัวคามย่อมเป็นทุกข์มากเสี่ยงต่อชีวิตมากเมื่อคลอดลูกคือแม่สู้ศกนะเบ่งลูกออกมาเนี่ยเจ็บท้องอยู่7 มื้อ 7 คืนออกมาแล้วแม่ตาย มันคนบาปเป็นสู้ศกเนี่ยเฮ็ดให้พ่อตายย้อนลาบสั่งยังบ่แล้วเฮ็ดให้แม่ตายตื่มอีกบ่มีผู้เลี้ยงป้าเอาไปเลี้ยงบ่ทันดนป้าตายหมอมีผู้เลี้ยงแล้วไปให้ยังคู่อยู่วัดเนี่ยพ่ออยู่วัดก็ตายตื่มเข้าไปอีกหยอกว่าอาภัพปานนั่นใหญ่แต่ว่าหาขอทานกินอยู่ทำไมก็บ่ได้แล้วคนบ่ดีมาเกิดมันชิบหายไปบอดโลกเฮาก็คือกันเด้โหมันสิบ่ดีตั้งแต่มาอยู่ในท้องฝันก็บ่ดีอยากก็แนวบ่ดีนอกจากหันมีรถก็รถเสียมีเหือก็เหือหัวไปแล้วบาดนี่มีเกียนก็เกียนเพเอาไปแล้วบาดนี่นั่นแสดงว่าโลกคนนั้นบ่ขำบ่คุณเกิดมาหล่างมาผานมาเอาหนีเอาสินแต่เฮาย้อนว่าบาปว่ากรรมนี่ละจื้อไว้ผู้ลังคนตั้งแต่ลูกมาอยู่ในท้องซื้อเลขก็ถึก มีแต่แนวใดแสดงว่าหมอเนี่ยมีบุญมาขำมาคุณให้พ่อให้แม่ฝันก็ดีบ่แม่นว่าฝันว่าได้ผ้าอีโต้เหียนในจังซี่ฝันได้แก้วได้แหวนได้สร้อยได้ทองคำอยากกินก็อยากกินแนวดีๆแนวหาได้ง่ายๆมันเป็นจังซั่นเวลาคลอดลูกมาตุคามเป็นทุกข์มากเธอต้องเสี่ยงอันตรายบางคนก็ล้มหายตายไปในขณะคลอดลูกข้อมือเนี่ยเฮากับพากันคิดในตีฮอดมื้อใดเป็นวันเกิดเจ้าของมื้อนี้ตัวมื้อกูเกิดมื้อแม่กูถูกมื้อแม่กูเบ่งตาสวดตาดูนเลือดเล่าออกบักเคิงขู่ผลกูสิไปทำบุญให้แม่สิไปบวชสมาทานศีลอุทิศผลให้พ่อให้แม่คู่มื้อเพิ่นสิว่าบ่หั่นฮอดวันเกิดเพิ่นเอิ้นกันไปกินเหล้า Happy Birthday เพิ่นว่ามีฮอดวันเกิดเนี่ยคู่คู่มื้อนี่เป็นหยังเนี่ยคู่จึงมีวันเกิดแต่ก่อนบ่มีดอกสมัยพุทธเจ้าเพิ่นให้ชาติปิทุกขาเกิดมาเป็นทุกข์เธอจึงรู้ว่าเกิดเป็นทุกข์การเกิดนั่นคือการก้าวลงสู่หุบเหวแห่งความเกิดความแก่ความตายเขาเมื่อในขันอาจารย์ใหญ่เท่าใดเพิ่นแห่งจัดงานวันเกิดดีเอิ้นคนมาหลายๆเอาเงินมาถวายเพิ่นพูนไปซื้อดอกไม้มาประดับสับลาค่าดอกไม้วันเกิดหมดไป 30,000 บาทคนอึดอยากเอาไปเลี้ยงครอบครัวได้เบิดปีจัดงานวันเกิดแล้วเน้นหน่อยขนดอกไม้ไปถิ่มถังขยะต้องไปซื้อสวนดอกไม้เขา 2-3 หมื่นพวกเรานี่ไม่รู้คิดกันอย่างไรโอ้มื้อนี้มื้อเกิดเด้ คือฮอดแม่เด้ มื้อเกิดมานี่แม่บ่ได้กินหยังเฮาบ่ได้กินหยังเจ็บปวดรวดร้าวอุทิศส่วนกุศลนั่งสมาธิอยู่หั่นเป็นหยังเบิดมื้อ อาตมาเนี่ยมีคนถามเฮิงปานใดอาจารย์ที่จัดวันเกิดจัดหาสักก็เรียกว่าเกิดมาแล้วไปจะไปคิดหาหัวมันทุกข์กระดอกกระเดียเกิดแม่ก็ทุกข์ลูกก็ทุกข์เพราะจะพ้นออกจากท้องนะอูแว่อูแว่ให้มันยังจะบุหัวหาหาหาออกมาคันว่าเกิดดีกระดอกกระเดียเกิดทุกข์ แม่ก็ทุกข์ลูกก็ทุกข์บังเอิญที่สุดว่าอาตมามันเกิดวันตรงกันกับพระพุทธเจ้าวันวิสาขบูชาผู้ใดจะไปเอาบุญวันเกิดก็ไปเด้อ4 ปีแล้วเอาบุญวันเกิดอาตมาถึงวันวิสาขะญาติโยมไปรวมกันเต็มวัดปีกาย500-600บ่ได้กินหยังคกกระบากสากกระเบือปอกปอกแปกแปกบ่มีเลยมื้อเกิดเฮาบ่ได้กินหยังตัว หรือว่าเกิดมาแล้วยำเขาป้อนลูกโดดบอกมื้อเกิดไม่ตายซ้ำพอดีมันบ่ทันกินเป็นบ่ได้กินหยังดอก24 ชั่วโมงเกิดใหม่นั่นเฮาก็มาคิดเห็นมื้อนั้นบ่ได้กินหยังตัวยังกินก็กินแต่น้ำเฮาก็พากันกินเอาสาแต่น้ำพันกับพ่ออาตมาทำมาอย่างนี้ไม่ใช่ทำแต่เพราะเป็นพระนี่นะอาตมาเป็นโยมตั้งแต่อายุ26 27 ปีไปนี่ระลึกหันมาศึกษาพระไตรปิฎกแล้วระลึกนึกถึงบุญคุณพ่อแม่มาเป็นประจำพอถึงวันเกิดอาตมาเนี่ยหยุดเลยไม่กินไม่กินวันหนึ่งติดคุกพอดีตรงกับวันเกิด ติดคุกอยู่เมืองนอกอาตมาติดคุก6 เถื่อ ซอยคนตกทุกข์ได้ยากเขาหาเรื่องฟ้องกลับเขาไปจับเขาคุก3 มื้ออุทธรณ์ออกมาฟ้องแขกกลับจับแขกเขาคุกอีก3 เดือนเฮาบ่ผิดอีกหยังแหม่มื้อหนึ่งไปติดคุกพอดีมื้อวันเกิดคนเฮาเนี่ยทำคุณงามความดีไว้บ่ย่านตายดอกพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ยติดคุกก็แห้งบ่อึดแนวกินเขาไปจังหันบ่แม่นจังหันพระได้จังหันโยมลูกน้องทั้งหมดในเมืองนั่นเขาได้อาศัยแต่เฮานี่ คือพ่อคือแม่ผู้ใดทุกข์ผู้ใดยากเฮาซอยเขา บัดเขาได้ยินข่าวว่าเพิ่นติดคุกได้ว่าซั่นโอ้ยเบิ่งแนวกินนี่ไม่แต่พวกมาเยี่ยมขับรถมาอยู่เมืองนอกคุกผัดติดแอร์พุ่นมันคือคุกบ้านเฮา มาถึงเขาจะเอาไมโครโฟนเอิ้นปะมาออกมาขนแนวกินมาส่งหมากใหม่หมากไหลโอ้ยปานเนี่ยคู่ผู้ใดติดคุกดูห้องเดียวกันขี้ข้านกินน้ำอาตมานี่ล่ะเขาก็มาช่วยเราพอดีวันนั้นติดคุกเขาเอามาแต้มบ่กินวันนี้เป็นวันเกิดคิดฮอดแม่คิดฮอดพ่อคิดฮอดพุทธเจ้าเศร้ากินเหมือนบ่กินแจกจ่ายยายปันซุ่มมันนั่นกินซะเขาถามฝรั่งก็มีติดคุกนำกันแขกก็มี Why did you not taste your food today เป็นหยังจึงบอกกินอาหารเจ้ามื้อนี้ Everything very good มีแต่แนวดีๆเขาว่า อาตมาบอก today first birthday for me มื้อนี้วันเกิดข่อยเป็นหยังจึงบ่กินวันเกิดเขาว่าเทศให้ฟังเกิดมานี่บ่ได้กินหยังเจ้าก็บ่ได้กินข่อยก็บ่ได้กินวันนี้เป็นวันที่แม่เรามีความทุกข์ Today is suffering day for our mother มื้อนี้เป็นมื้อทุกข์ของแม่เฮาเฮาเกิดมาแม่เจ็บแม่ปวดแม่ก็บ่ได้กินหยังเฮาก็บ่ได้กินหยังซ้ำบ่หนำเพิ่นยังทุกข์ดนกว่านั้นคันมันเกิดเดือนหาเพิ่นก็นอนย่างไฟเดือนหาตื่มไปกินน้ำร้อนบ่พอน้ำแข็งเลยเพราะฉะนั้นเราก็มาระลึกกันอย่างนี้มันก็จะเป็นการดีชีวิตนี้มันมากับกรรมนะเกิดมาตาบอดหูบหนวกกับบุญหลายแล้วแต่ว่าเกิดเป็นแม่ยิ่งนี่ทุกข์ทุกข์น้ำออกลูกทุกข์น้ำให้ลูกกินนมแนวกินแสบๆกินเข้าไปผัดพิษลูกมันกลายไปเป็นน้ำนมแม่ก็ลำบาก พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าความทุกข์5ประการนี้มาตุคามประสบเฉพาะมาตุคามเท่านั้นส่วนบุรุษไม่เคยรู้จักเลยภิกษุทั้งหลายมาตุคามย่อมปรารถนาจะเป็นบุรุษเพราะการเกิดเป็นบุรุษนั้นมีโอกาสมากที่จะก้าวหน้าไปในทางดำเนินชีวิตให้หลุดพ้นได้เร็วผู้หญิงใดอยากเป็นบุรุษอยากเป็นผู้ชายเพิ่นว่าบ่ยากนี่แล้วนี่ซุ่มนี่สิเป็นผู้ชายได้บ่ทันดนได้นี่อย่าฮ้ายผัวอย่าเถียงหยา ความวัดนำใจไม่ยิ่งอยู่น้ำยาสตรีใดปฏิบัติแม่ผัวสัตสุสัตสุสัตสุแปลว่าญาแปลว่าปู่ปฏิบัติญาปฏิบัติปู่คือกันกับปฏิบัติเทวดาปฏิบัติต่อผัวเหมือนเทวดา ให้ก็อย่าอดเอาศาสตร์เดียวหนึ่งดอกบ่พอมือคันขึ้นว่า100 ปีเมื่อมนุษย์ทอกับ1 วันบนสวรรค์บ่พ่อมือเกิดมานี่เล่าให้เฮาเนี่ยบ่พ่อมืออดเอาศาสนาที่เป็นผู้ชายเธอย่อมเป็นผู้อ่อนน้อมต่อสามีเธอย่อมเป็นผู้อ่อนน้อมต่อพ่อผัวแม่ผัวประพฤติปฏิบัติดังบิดามารดาของตนเองหลังจากนั้นเธอเป็นผู้มีศรัทธามีศีลจาคะปัญญาเธอน้อมจิตไปเพื่อเป็นบุรุษไม่ปรารถนาความเป็นสตรีเมื่อเวลาเธอตายไปแล้วเธอก็เกิดเป็นบุรุษไปเป็นเทวดาผู้ชายทันทีเดี๋ยวมันไปเกิดเอาศาสนาซับยิ่งพวกปฏิบัติธรรมเนี่ยสังเกตเบื้องบ่อเนี่ยพ่อใหญ่แม่ใหญ่ที่กระทำเนี่ย